ครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคน <coughs> ตอนนี้เราอยู่กับพี่ช้าง
ครับ
คนที่ร้องวณิพกเมื่อคืนนี่แหละครับ ว่าไปพี่แอดมาเองว่าเมื่อคืนนี่วะ เฮ้ย แต่งตัววะ ตาวะ เสียงบ่ปานใดวะ แต่ว่ามักการแต่งตัววะ เสียงม่วนอยู่แล้วนะ
การแต่งตัวนี่โกโลโกโซครับผม
เขาทาวะ ชอบมากเลย ทาช้าง ช้างกับพี่ช้าง
พี่น้องมักบ่เนาะ มักบ่เนาะพี่น้อง วณิพก
วณิพกพเนจร โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง ทีมงานพากันพักผ่อน มาอาบน้ำได้เสียได้เดือนนี้พี่น้อง มีหวัง โอ้ เป็นไงหลัง นอนเครียด ทีมงานกำลังที่ตั้งเวทีแบบนี้พี่น้อง กำลังหาหม่องตั้งเวที กำลังหาหม่องตั้งเวที เราออกไปแล้วก็มานั่นออกอยู่ แล้วทำอะไรอยู่ โอ้ย พื้นที่ใหญ่ครับวันนี้ ถ้าพี่น้องประมาณ 200,000 กว่าท่านที่จะมาเบิ่งหมอลำตอนแลงนี้ รับความจุได้ประมาณ 200,000 300,000 พี่น้องนี่ พี่น้องอย่าพลาดครับ ประจันตคามคืนนี้ สอดแจ้งจ่างป่าง คันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง เอา แป๊บหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ทางพี้กำลังสิตั้งเวที หาหม่องตั้งเวที เดิ่นใหญ่กว้างขวางครับ พี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเฮา ทีมงานสาวน้อยฤดูกาลนี้ครับ มาเบิ่งเครื่องเสียงใหม่ มาเบิ่งฉากใหม่ มาเบิ่งลำเรื่องใหม่ มาเบิ่งโชว์ใหม่ๆ จากลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โชว์ใหม่ โชว์ใหญ่ สุดอลังการงานสร้าง โชว์สุดพิเศษ กำลังติดตั้งเครื่องเสียงกัน โอ้ ทางพุ้นกำลังยองบักฮุ่ง หน่วยบูดจานเหลี่ยม โอ้ย นำแน่ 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 เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มทำการแสดงแล้ว ทีมงานบ่หลับบ่นอนเฮา ทีมงานนี่ลุยอย่างเดียวครับ ลุยอย่างเดียวทีมงานนี่ โอ้ ลูกพี่เพิ่นสั่งลุย หัวหน้าทีมเพิ่น ทางทีมงานบ่หลับบ่นอนตังพี่น้อง เมื่อคืนเป็นจั่งใดแน่ครับ พี่น้องทางบ่อวิน พี่น้องทางบ่อวิน พี่น้องทางตลาดใหม่เจ้าพระยา ไปเบิ่ง ผู้ใดไปเบิ่งเมื่อคืนนี่ มีความรู้สึกจั่งใดแน่ หรือว่าผู้ใดเบิ่งอยู่ในไลฟ์สด ผู้ใดเบิ่งทีมงานอยู่ในไลฟ์สดแล้ว เป็นจั่งใดแน่ เว้าสู่กันฟังนะครับ ม่วนบ่ ถูกใจพี่น้องบ่ ทั้งผู้ที่เบิ่งไลฟ์สด แล้วก็ทั้งผู้ที่มาเบิ่งหน้าฮ้าน คอมเมนต์มาปันอ่านนะครับ มีความรู้สึกจั่งใด เอายาวๆ ก็ได้ บ่สั้นก็ได้ เอาแบบความในใจอีหลีอะ บ่ได้ติ <laughs> พี่น้องมักบ่ พี่น้องชอบบ่ ม่วนบ่ กับผลงานการแสดงของเฮาปีนี้ ฟ้าฝนเป็นใจครับ ฟ้าฝนเป็นใจ แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่มีฝนบ่มีนั่น เอา พาพี่น้องไปทางพี้เพิ่นนะ ทางพี้เพิ่นกำลังชุมนุมกันทางนี้ โอ้ย ตำเผื่อแหน่เด้อ พ่อใหญ่บุตร ไปกินนำแหน่
มาครับ ตำบักหุ่งครับ
ใส่ตำบักหุ่ง บ่เห็นแต่ตำบักพริก
ละใส่ตำบักหุ่งครับ
บ่ จารย์ใจอยู่ใช่แล้วครับ จารย์ใจแล้ว
อยู่เทิงรถครับ
โอ้ ขึ้นเทิงรถแล้ว อยู่บ่ได้แล้ว
แม่นครับ เราสแตนด์บายแล้ว ถ้าเอาคนมา ถ้าว่าน้ำ
มีความรู้สึกจั่งใดครับ
ตำบักหุ่ง
มีความรู้สึกจั่งใดน่ะ
รู้สึก โอ้ย แต่ที่ว่านั้น
จักสิว่าจั่งใดติ มีความรู้สึก
บ่เข้า มีดบ่เข้า มีดบ่เข้าได้
มีดบ่เข้าอ่ะ มีดเฮาเด้จั่น
บ่ได้มาใส่
บ่ แต่ว่าอันนั้นเฮาเหี่ยซ้ำ อันเหยือกซ้ำ เหี่ยซ้ำ โอ้ย สิได้นำหาเหยือกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดลักของพ่อใหญ่บุตรเนาะบัดนี้เนาะ
ในผม
ขอบคุณ ขอบคุณมาลัย ขอบคุณพ่อไพบูลย์ คืนนี้เอาทิปมาให้ลูก อันแชทมาหาลูกว่าให้ลงไปอยู่ แต่ว่าลงไปบ่ได้ คาเทิงๆ คาเทิงๆ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ ว่าทีแรกว่าคิดในใจว่าจะแล่นลงไปติ๊ดหนึ่งก็ มันปล่อยบ่ได้ไหมครับตอนนี้ เราบ่ทันอันนั้นไหม เด็ด ยังปล่อยเราบ่ได้ครับ ขอโทษพ่อหลายๆ ขอบคุณพ่อนำ ให้มาลัยน้ำใจลูกชายมา บ่ได้พ้อ บ่ได้เห็นกับพ่อโดนแล้ว เราก็ได้คุยกันต่างคนต่างทำงาน อาจารย์เปียกก็อยู่บ้านกับน้องปอน น้องปอนก็เข้าโรงพยาบาล ทางก็ออกไข้ ทางก็เซา พี่น้องปอน เอา โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับ